ถ้าหากจะพูดถึงเรื่องราวของ hacker เนี่ยครับท่านผู้ฟังเคยสงสัยไหมครับว่า จะมีใครบ้างครับที่สามารถแฮกระบบของ NASA หรือสามารถที่จะเจาะเข้าเครือข่ายของกองทัพสหรัฐได้ และยังสามารถที่จะขโมยข้อมูลบัตรเครดิตของคนทั้งประเทศ ซึ่งวันนี้เนี่ยครับแอดเนี่ยจะพาทุกท่านไปพบกับสุดยอด 5 อันดับ hacker ที่เก่งที่สุดในโลก เควิน มิตนิก โดยชื่อเขาคนนี้เนี่ยครับถือได้ว่าเป็นชื่อที่ทางด้าน FBI เนี่ยครับต้องการตัวมากที่สุดในอเมริกา เพราะว่าเขาคนนี้เนี่ยครับเคยแฮกระบบโทรศัพท์ของบริษัทยักษ์ใหญ่แห่งหนึ่ง และก็ได้ทำให้เขาเนี่ยครับสามารถโทรฟรีได้ทั่วโลก จากนั้นเควินเนี่ยครับเขาเนี่ยครับก็ได้เริ่มแฮกระบบของบริษัทยักษ์ใหญ่เช่น IBM Motorola และ Nokia แต่สิ่งที่ทำให้เควินนั้นมีชื่อเสียงมากที่สุดนั่นก็คือ การหลอกล่อให้พนักงานของบริษัทเนี่ยครับเปิดเผยข้อมูลสำคัญ โดยที่พวกเขาเนี่ยครับไม่รู้ตัว ซึ่งเควินเนี่ยครับก็สามารถแฮกเข้าไปในระบบของรัฐบาลได้ด้วยนะครับ และสามารถดัดแปลงข้อมูล มันจึงทำให้ทางด้าน FBI เนี่ยครับต้องใช้เวลาตามล่าเควินนานถึง 2 ปีกันเลยทีเดียว แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยครับเควินกลับไม่รอด เขาเนี่ยครับได้ถูกจับกุมในปี 1995 และได้ถูกจำคุกเป็นเวลานานถึง 5 ปี แต่เมื่อเควินพ้นโทษแล้วเนี่ยครับเขาเนี่ยครับก็ไม่ได้กลับไปเป็น hacker อีก แต่เควินเนี่ยครับกลับกลายเป็นที่ปรึกษาด้านความปลอดภัยของไซเบอร์ และยังเป็นนักเขียนครับที่ให้ความรู้เกี่ยวกับการป้องกันการแฮกอีกด้วย และถ้าผู้ฟังล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเควิน ว่าเควินมิตนิกเนี่ยครับเป็นอาชญากรหรืออัจฉริยะกันแน่ อันดับที่ 2 แกรี่แมคคินนอน hacker ที่แฮกเข้าไปยังกองทัพสหรัฐ แกรี่แมคคินนอนเนี่ยครับเป็น hacker ชาวอังกฤษ ที่สามารถเจาะเข้าไปสู่ระบบของ NASA และกองทัพสหรัฐได้ โดยแกรี่เนี่ยครับได้ทำการเจาะล้วงข้อมูลตั้งแต่ในช่วงปี 2001 จนถึงปี 2002 ซึ่งเขาเนี่ยครับได้อ้างว่าเขาเนี่ยครับต้องการค้นหาหลักฐานที่เกี่ยวข้องกับ UFO และเทคโนโลยีลับของทางด้านรัฐบาล แกรี่เนี่ยครับใช้เวลาหลายเดือนในการแฮ็กและเขาเนี่ยครับสามารถเข้าถึงข้อมูลลับที่เกี่ยวข้องกับโครงการด้านอวกาศได้ และข้อมูลที่เขาได้มาเนี่ยครับก็ยังไม่พอแค่นี้ เพราะว่าเขาเนี่ยครับยังเกี่ยวไปถึงแม้กระทั่งการวิจัย เกี่ยวกับทางด้านมนุษย์ต่างดาวของสหรัฐอีกด้วย ซึ่งทางด้านสหรัฐเนี่ยครับก็ได้มีการอ้างว่าการกระทำของเขาเนี่ยครับได้สร้างความเสียหายให้กับทางด้านรัฐบาล เป็นเงินหลายพันล้านดอลลาร์สหรัฐ แต่เมื่อทางด้าน FBI เนี่ยครับได้ทำการส่งตัวเขามาดำเนินคดีในสหรัฐอเมริกา แต่ทางด้านรัฐบาลอังกฤษเนี่ยครับก็ได้มีการปฏิเสธ เพราะว่าเขาเนี่ยครับมีอาการออทิสติก และสภาวะซึมเศร้า มันจึงทำให้ทางด้านแกรี่แมคคินนอนเนี่ยครับได้รอดพ้นจากการถูกจำคุก อันดับที่ 3 เอฟเกนี บอกาชอฟ ซึ่งทางด้านอีวานโบกาชอฟเนี่ยครับถือได้ว่าเป็น hacker ชาวรัสเซีย ที่ได้สร้างมัลแวร์ชื่อซุดครับซึ่งสามารถขโมยข้อมูลบัญชีธนาคารจากผู้คนนับล้านทั่วโลกได้ โดยมูลค่าความเสียหายที่เขาได้ทำลงไปแล้วเนี่ยครับมันก็มากถึงหลายร้อยล้านดอลลาร์สหรัฐกันเลยทีเดียว และแน่นอนว่ามูลค่าความเสียหายที่มากมายขนาดนี้ มันจึงเป็นที่ต้องการสำหรับ FBI ครับที่ต้องการตัวเขามากที่สุด และก็ได้ตั้งค่าหัวไว้ที่ 3 ล้านดอลลาร์สหรัฐ แต่จนถึงทุกวันนี้เนี่ยครับเขาเนี่ยครับก็ยังไม่ถูกจับกุม และก็ยังมีการเชื่อกันนะครับว่าเขาเนี่ยครับอาจจะได้รับการคุ้มครองจากทางด้านรัฐบาลรัสเซีย และยังคงใช้ชีวิตอย่างหรูหราตามสไตล์ของเขานั่นเอง อันดับที่ 4 แอลเบิร์ต กอนซาเลส โดยทางด้านแอลเบิร์ต กอนซาเลสเนี่ยครับถือได้ว่าเป็น hacker ที่ได้ขโมยข้อมูลบัตรเครดิตมากที่สุดในประวัติศาสตร์ ถ้าหากเอามารวมกันแล้วเนี่ยครับก็ประมาณ 170 ล้านใบ โดยเขาคนนี้เนี่ยครับได้ใช้ทักษะในการแฮกเข้าไปในเครือข่ายของบริษัทค้าปลีกและธนาคาร แต่ต่อมาไม่นานครับแผนของเขาเนี่ยครับก็ได้ถูกเปิดเผย เมื่อทางด้าน FBI เนี่ยครับได้มีการสอบสวน และสามารถจับตัวเขาได้ มันจึงทำให้ทางด้านแอลเบิร์ต กอนซาเลสเนี่ยครับได้ถูกตัดสินจำคุก 20 ปี และต้องใช้ชีวิตที่เหลือครับอยู่ในเรือนจำ อันดับที่ 5 โจนาธานเจมส์ โดยทางด้านโจนาธานเจมส์เนี่ยครับถือได้ว่าเป็น hacker ที่ได้ถูกจับได้ในขณะที่เขาเนี่ยครับมีอายุเพียง 16 ปีเท่านั้น เขาเนี่ยครับสามารถแฮกเข้าสู่ระบบของ NASA และสามารถขโมยซอฟต์แวร์ครับที่มีมูลค่ามากถึง 1.7 ล้านดอลลาร์สหรัฐ มันจึงไม่แปลกเลยครับที่ทางด้าน FBI เนี่ยครับจะเข้าจับกุมเขา และเขาเนี่ยครับยังกลายเป็นคนแรกที่ได้ถูกตัดสินจำคุก ภายใต้กฎหมายด้านอาชญากรรมไซเบอร์ ของทางด้านสหรัฐอเมริกาอีกด้วย แต่ต่อมาในปี 2008 นี่ครับเขานี่ครับก็ดันมาตัดสินใจที่จะตุยตัวเองลง พร้อมกับข้อความที่ระบุเอาไว้ว่า ผมไม่เชื่อเลยว่าความยุติธรรมจะเกิดขึ้นสำหรับผม แต่คำถามมันก็มีอยู่ว่า เด็กวัย 16 ปีที่สามารถแฮกระบบนาซาได้ คุณคิดว่าเขาคนนี้เนี่ยครับควรได้รับโอกาสหรือไม่ โดยแอดเนี่ยครับก็จะมาสรุปท้ายคลิปก็แล้วกันนะครับ ในโลกของไซเบอร์ hacker เนี่ยครับมีทั้งฝ่ายที่ใช้ความสามารถเพื่อก่ออาชญากรรม และยังมีฝ่ายที่ต้องการเปิดโปงความจริง บางคนเนี่ยครับถูกจับ บางคนรอด และบางคนเนี่ยครับหันกลับมาเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านความปลอดภัยไซเบอร์ และท่านผู้ฟังล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับ hacker เหล่านี้ ว่าเป็นอัจฉริยะ หรือว่าเป็นอาชญากรกันแน่
และถ้าหากท่านผู้ฟังชอบ
คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ และอย่าลืมกดเข้าไปดูคลิปที่แอดได้แปะขึ้นไว้หน้าจอนี้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดเข้าไปดูล่ะ